Get those goosebumps every time. I need the Heimlich, throw that to the side.
ครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผม KORNSUS นะเราก็จะมาปั้น ไอ ดี ใหม่ episode ที่สามนะผมทุกคนว่าวันนี้คือเราได้ปั้นฮิมาวรี max เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็คือผมยัดกบเรียบร้อยแล้วแหละวันนี้ผมได้เออผ่านด่าน สี่ร้อยสี่สิบสี่ นะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของ ไอ ดี ใหม่ๆนะสำหรับใครที่ปั้น ไอ ดี ใหม่เนี่ยการที่จะผ่านด่าน สี่ร้อยสี่สิบสี่ ผมบอกเลยว่ายากมากนะแต่ว่าวันนี้คือผมจะมาเล่นให้ทุกคนดูเลยนะผมใช้เพียงแค่สี่ตัวในการผ่านนะผมทุกคน ก็ก็คือความจริงผมมองว่าฮิมาวริเนี่ยมันผ่านได้ง่ายๆอยู่แล้วนะก็คือ ทุกคนเนี่ยใครอยากผ่านง่ายๆผมแนะนำพกดาวินชีไปนะดาวินชีเนี่ยเป็นตัวที่แบกมากๆเลยนะไม่ว่าเออจะเป็นด่านอะไรนะแล้วทุกคนต้องใช้เทมให้แม่นยำนะทุกคนเนี่ยเนี่ยแค่เนี้ย พัดไปเลยแช่แช่ลูกไฟจบแป๊บเดียวแป๊บเดียว end game นะก็คือมันเป็นสูตรนะสำหรับใครที่ผ่านด่านยากๆผมแนะนำเลยนะผมทุกคนพอเวลาหลุดออกจากแช่มาแล้วกดนี่เลยนะกดโล่เลยแค่นี้นะทุกคนก็ผ่านได้แล้วนะขนาดผมเออป้ายแดง level master เจ็ดสิบเก้าก็ยังผ่านได้นะและผ่านได้อย่างง่ายดายด้วยนะผมผมบอกเลยอ่าเดี๋ยวพอยโทมัสมาปุ๊บฝั่งไหนก็เริ่มจะทน damage ไม่ไหวแล้วนะ อ่าโอเคก็จบจบบ้านโคตรไวเลยนะผมทุกคนก็คือ เราจบด่าน สี่ร้อยสี่สิบสี่ เป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่างง่ายเออเลเวลขึ้นโคตรเยอะเลยโอ้โห ก็ ผมยอมขึ้นเลเวลนะเพื่อคนดูนะเพื่อให้เออคนดูได้ดูถึงพลังนะผมเก็บด่านแบบทุกด่าน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด ก็ผมไปเก็บมาวันพฤหัสอ่ะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่วันพฤหัสวันอะไรวะผมจำไม่ได้วัน เออใช่เมื่อวานวันพฤหัสนะก็โอเค ตอนนี้ผมบอกเลยว่าเราได้ปั้นอู้ชิโร่เห็นไหมเราได้กบด้วยทุกคนอุ้ยตีผมตีกีวอลไปแล้วสองรอบนะก็ตอนนี้นะเป้าหมายของไอดีนี้ต่อไปเลยคือผมตั้งเป้าไว้ว่าผมเนี่ยจะปั้นแสงมืด max ทั้งหมดก็คือเจมมืดแล้วก็เอออลิติกิ max นะผมจะปั้นหลายตัว max อยู่โอเค ผมเอ้า ที่ป้องกันพาขึ้นทองเอ้ยมีคนมาตีกูแพ้ด้วยวะ อ่ะก็ผมได้เล่นชนะต่อเนื่องเป็นสิบเจ็ดตานะคือผมตบไก่มาหมดเลยนะคือไอดีผมเนี่ยผมบอกเลยว่าผมเล่นเนี่ยผมมีคลิปการเล่นทั้งหมดนะผมได้ save เอาไว้เป็นที่เรียบร้อยคือผมคัดทีมเลยทุกคนคัดทีมเราสามารถเล่นชนะได้หมดเลยนะอ่ะอย่างเจอทีมแบบนี้นะผมบอกเลยว่าเล่นสบายๆนะในลีกทองคือผมอาจจะไปตึงตอนช่วงลีกเพชรก็ได้นะเออน่าจะไปตึงตอนช่วงลีกเพชรนะผมทุกคนแล้วตอนนี้เดี๋ยวผมจะเออแชร์เทคนิคการปั้นของผมให้ทุกคนได้ดูนะคือทุกคนต้องมีกิลผมมองว่ากิลสำคัญมากนะเกมนี้นะ ก็ชนะสบายๆหลายเกือบทุกทีมมาจนไปถึงเพชรได้เลยแต่ว่าคือผมยังไม่ค่อยว่างไต่เท่าไหร่นะผมว่าในระดับเพชรเนี่ยน่าจะสบายนะแล้วส่วนมากเนี่ยเวลาผมตีอ่ะผมจะชอบ no item นะผมทุกคนเพราะว่า เวลาที่ผมเล่น no item เนี่ยผมจะได้คะแนนเยอะเป็นพิเศษนะ ไม่ว่าจะเป็นเออทีมไหนก็ตามนะผม ถ้าเกิดเราคิดว่าเราไหวชนะขาดลอย เราไม่ต้องมาใช้ไอเทมนะทุกคนคือเราจะได้คะแนนมากกว่าเดิมประมาณสิบกว่าคะแนนมั้งเท่าที่ผมสังเกตมานะ อันนี้ถ้าผิดขออภัยนะผมทุกคนสำหรับใครที่เออรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ทีนะว่ามันได้เทมเพิ่มเออเอ้ยว่ามันได้เออคะแนนเพิ่มจริงไหมนะอันนี้คือผมความรู้สึกส่วนตัวของผมนะ ก็ส่วนมากจะไม่ค่อยใช้ไอเทมนะ ทีมเราตอนนี้ผมรู้สึกว่าขาดแสงมืดแบบมากๆเลยนะโยมิผมจะไม่ปั้นมันนะเนี่ยคือในในทีมของผมเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดคลังตัวของผมให้ทุกคนได้ดูเลยนะ อี พี นี้เป็นผู้จัดการแม็กอีซี่นะที่เราไปเปิดได้ในร้านค้ากิวเมื่อเช้านะก็คือผมเนี่ยจะไปซื้อของในร้านค้ากิวทุกวันทุกวันเลยนะผมทุกคนถ้าเรามีกิวผมแนะนำให้ทุกคนไปช้อปปิ้งนะก็เป็นกิวของคนอะไรไม่รู้ว่าผมแอบซุยเข้ากิวเขามานะก็ผมจะช้อปปิ้งเออกล่องนี้ทุกวันเลยนะผมทุกคนกล่องหมื่นสองผมแนะนำให้ทุกคนแบบซื้อเลยนะกล่องหมื่นสองผมมองว่าเอ้ยมันคุ้มค่านะเว้ยทำเป็นเล่นไปนะคุ้มค่ามากนะก็ตอนนี้เรามีรูบี้อยู่ถึงสามร้อยสิบรูบี้ผมก็น่าจะจัด ให้ทุกคนได้ดูสักหนึ่งตู้แล้วกันอ่าผมเล็งไว้เป็นเอ่อตู้นี้แล้วกันนะ ผมหวังบาวไฟนะอ่าอยากได้อยู่พอสมควรแหละขอให้มาแล้วกัน บาวไฟบาวไฟบาวไฟโอ้โหบาวไฟเฮ้ยของจริงวะหลังผมอ่ะโอ้โหก่อนไม่เอาเรื่องเลยว่าแบบขอบาวไฟบาวไฟมาเลยนะตอนนี้คือบอกเลยว่าทีมเรามีตัวยืนแล้วนะผมทุกคนและตัดแร่ด้วยประเด็น โอ้โหโอเคโอเคสบายใจแล้วโอ้ ผมก็โล่งเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน ก็คะแนนกบผมเปิดไปแล้วนะตอนแรกมันมีหกร้อยกว่าตอนนี้เรามีบาวไฟมาเสิร์ฟทับนะก็น่าคือเราเราเราแบบเติมเอาเกียร์ธาตุไฟมาเยอะนะผมน่าจะปั้นแม็กนะในเร็วๆนี้นะผมทุกคนบาวไฟคือผมต้องสะสมกบก่อนอุ้ยอันนี้เหลืออันเดียวเองว่ะเดี๋ยวค่อยไปวางเดี๋ยวค่อยไปจับที่หลังนะเดี๋ยวผมต้องผลิตไอ้ของพวกนี้ก่อนคือบาวไฟเนี่ยผมยังไงก็ปั้นอยู่แล้วคือผมอยากได้เว้ยมันมันตัดแร่แล้วมันยืนได้นานมากเลยทุกคนแล้วเกียร์ธาตุไฟของผมเนี่ยทุกคนดูเกียร์จัดดาวของผมมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดชิ้นนะในในนี้มีเจ็ดชิ้นแล้วในนี้อีกก็มีเป็นแปดชิ้นนะผมทุกคนแล้วเกียร์ธาตุไฟของผมเนี่ยผมเอาไปใส่ตัวนี้เพราะว่าผมไม่มีตัวจะเล่นนะผมมีผมเลยต้องเล่นไอ้ทาโก้นะทุกคนโคตรอนาถชีวิต ก็กลับมาปั้นไอดีใหม่ผมมองว่า มันก็สนุกอีกแบบนะมัน มันต้องได้คิดอะไรหลายอย่างดีนะผมทุกคน แล้วผมมีโยมิอยู่ในคลังอ่ะผมบอกเลยว่าผมไม่น่าจะปั้นนะเพราะว่า เดี๋ยวแสงมืดใหม่ๆมาแสงมืดระดับเออตัวเก่าๆอย่างเช่นโยมิสองปีเงี้ยผมมองว่ามันน่าจะตก meta ในเร็ววันนะก็คือตก meta อันนี้คือเราต้องยอมรับเลยนะว่าไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็มีโอกาสตก meta ได้หมดแม้กระทั่งไทกาหรือแม้กระทั่งดัตแบบคือตอนนี้ไทกาตก meta เรียบร้อยนะคือมันโดน nerf จนแบบว่าตัวมันนิ่มเกินไปนะคือผมแนะนำให้ทุกคนเล่นแต่ตัวแบบดีๆอย่างเช่นเออตัวตำนานตอนนี้คือผมถ้าผมจะปั้นจริงนะผมจะปั้นแสงมืดอะ ผมจะปั้นแค่เจสสิก้ากับเจมืดแล้วก็เออตัว ตัวดีๆอย่างเช่นอลิติกิหรือว่าเออนักพนันมือโปรผมจะปั้นแสงมืดแค่สี่ห้าตัวพอนะเพราะว่าได้ใช้จริงนะผมทุกคนคือในในดีหลักของผมเนี่ยผมปั้นแสงมืดมาเยอะนะแต่ได้ใช้จริงแค่ไม่กี่ตัวนะผมทุกคนก็อย่างเช่นไอ้บาวแสงเนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้นะในดีหลักสำหรับใครที่ติดตามมา ก็โอ้โหไอ้หน้าตีหล่อมันก็เฟี้ยวเหมือนกันนะเนี่ยผมชอบอ่ะผมลืมมองไอ้โบโบมันเลยไอ้โบโบนี่น่าปั้นนะเว้ยทำไปเล่นไปผมชอบมากเลยนะเพื่อมันใช้แร่ถูกจังวะอ๋อ ก็ไอ้โบโบของเขานี่แข็งแกร่งเหมือนกันนะแต่ตอนนี้บอกเลยว่าฮิมาวาริเนี่ย meta นี้ต้องยกให้เขาจริงๆนะฮิมาวารินี่มันน่าเล่นนะอ่าโอเคโอ้โหทีมนี้ผมมองเลยว่าอินุยาฉาสับตายตายหมดนะคือผมอยากได้ให้เกมเนี่ยทำตัวธาตุน้ำดีๆอย่างเช่นอินุยาฉากลับมาอีกรอบนะคือผมชอบมากเลย ก็ตอนนี้นะเราจะไปเออ พี วี พี กันให้ทุกคนได้ดูเลยแล้วกันนะก็คือเป้าหมายของ ไอ ดี เนี่ยผมเก็บจุติมาแล้วนะทุกคนคือผมพยายามแบบเออพยายามจะเปิดในตู้สุ่มให้ได้ทุกวันอ่ะแล้วผมก็เอาเออกบแดงยัดได้กบแดงตอนแรกผมมีแบบเยอะมากๆครับตกสี่สิบตัวอะไรเงี้ยห้าสิบตัวหกสิบตัวนะผมเอาไปอัดหมดเลยนะตอนนี้เราจะ พี วี พี ไปเรื่อยๆนะเราคัดทีมดีๆก่อนนะผมทุกคนเพราะว่าทีมเรามันก็ลองป้องแปงนะตอนนี้คือเรามีเล่นแค่สี่ตัวนะเรนเจอร์สี่ตัวที่แบบใช้งานได้จริงนะแล้วผมมีแผนว่าจะปั้นดาวินชีบาวไฟนะผมทุกคนในสำหรับเดือนนี้กับเดือนหน้านะเราจะเติมซุ่มกบรอไว้ก็ได้นะแบบเพื่อเพื่อเปิดได้แสงมืดปุ๊บเราก็ปั้น max สองร้อยสี่สิบเลยนะอาจจะเติมเพิ่มอีกเออประมาณ สองหมื่น บาทนะไอดีนี้น่าจะ สองหมื่น บาทอะเติมแบบเก้าเก้าเก้ารูบี้ไปเลยนะ เพื่อแบบเออให้มันแลดูแบบมีพลังนะผมทุกคนแสงมืดตัวที่เราจะปั้นอาจจะเป็นแสงมืดตัวใหม่ๆก็ได้ตัวเก่าๆผมอาจจะไม่ได้ปั้นนะแต่แต่แต่ผมมองว่าเจมมืดเนี่ยยังเป็นของสำคัญอยู่นะเจมมืดเนี่ยผมบอกเลยว่าสำคัญมากสำหรับแบบทีมผมเนี่ยคือผมอยากได้เจมืดมาก ก็โอเคฮิมาวริแม่งขี้โกงมากเลยนี่ขนาดผมยังไม่ได้ทำเป็นร่าง hyper นะ hyper เพิ่มแรกตัวละพันผมบอกเลยว่าทีมไหนเจอก็ร้องนะ แม่งขี้โกงมากนะผมทุกคนก็มันมันอาจจะไม่ได้โกงก็ได้มันอาจจะเล่นง่ายในลีกนี้นะและส่วนตัวเนี่ยคือมันทำให้ทุกตัวมันมันมันฮิมาวริอ่ะมัน combo กับทุกตัวได้นะ combo ยังไงเดี๋ยวผมเปิดให้ทุกคนดูเลยฮิมาวริเนี่ยคือมันจะเพิ่มอัตราการหลบหลีกทางสายทุกคนใช่ไหมเนี่ยทำให้ทุกคนอ่ะใส่อาจจะเป็นเกียร์ช่องท้ายเป็นรถแรกก็ได้นะแล้วเออให้ฮิมาวริ buff ให้มันจะได้แบบหลบเยอะๆหน่อยนะผมทุกคนก็เป็นเคล็ดลับอีกเคล็ดลับเนื้อที่ผมอยากแบ่งปันนะผมทุกคน อ่าโอเคตอนโอ้โหมันนี่มาอยู่ลีกทองได้ไงวะเนี่ยทุกคนดูทีมนี้ดิ มาอยู่ลีกทองได้ไงวะก็เกินไปนะผมทุกคนอ่าโอเค เนี่ยวันนี้ผมอาจจะไต่ขึ้นเพชรก็ได้นะวันนี้นะผมบอกเลยว่าเราเพิ่งขึ้นทองสามมา อาจจะไต่ขึ้นเพชรนะ ก็คือขนนกผมเนี่ยมีเยอะเพราะว่าผมดอง comeback ดองแล้วดองอีก login มันได้ขนนกบ่อยอะทุกคน ก็ฮิมาวลีนะผมเน้นเรียกฮิมาวลีอย่างเดียวนะ เพราะว่าพอเวลายื้อไปได้สักไม่ไม่ไม่ต้องยื้อไปได้นานอะคือแป๊บเดียวแหละ บอกเลยว่าแป๊บเดียวฮิมาวลีเราก็เริ่มทำเกมแล้วนะผมทุกคนกับดาวินชีนะ ทุกคนดูดาวินชีของผมเนี่ย ผมว่ามัน bug ดาวินชีส่วนตัวแบบก๊อปแม่นมากจริงๆก๊อปโคตรแม่นดาวินชี patch เนี้ย ผมไม่ได้อยากอวยนะ มันก๊อปแม่นจริงๆนะสำหรับคนที่ใส่เกียร์ดีๆให้มันนะแบบผมแนะนำให้ทุกคนใส่เกียร์พวกเออเพิ่มอัตราความแม่นยำทักษะให้มันนะผมบอกเลยนะ ว่าแบบโอ้โหก๊อปร้องเลย ตอนนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ทุกคนดูเลยนะว่าดาวินชีผมใส่เกียร์แบบไหนนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเออในลีกแบบเนี้ยมันอาจจะใส่เกียร์มาน้อย อาจจะใส่เกียร์มาแบบไม่เข้มก็ได้นะเลยโดนก๊อปบ่อยนะ แต่ผมมองว่าความจริงเนี่ยดาวินชีอ่ะมันเป็นตัวที่ก๊อปติดง่ายมากเลยไม่ว่าจะเป็นลีกไหนนะผมผมลองเอาไปเล่นในลีก Master หนึ่งมาเล่นก๊อปก๊อปติดโคตรง่ายเลย ก๊อปแบบโอ้ก๊อปแล้วพลิกเกมด้วยนะผมทุกคนเนี่ยอย่างบอทเคฝั่งนั้นเรายื้อมาใช้หมดเลย แค่แบบโจมตีพื้นที่อันเดียวก็คุ้มแล้วอ่ะคือมันเป็นตัวที่ขี้โกงมากนะดาวินชีผมให้สิบกะโหลก สำหรับส่วนตัวของผมนะ ส่วนตัวของใครผมไม่รู้นะว่าให้เท่าไหร่นะแต่ส่วนตัวผมให้สิบกะโหลกเลยนะกันนะผมทุกคน ก็โอเคเราได้ชนะไปนะผมทุกคนตอนนี้ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูเออว่าดาวินชีผมใส่เกียร์ยังไงนะ หลายคนเอาไปปรับประยุกต์ใช้ตามได้นะ ผมผมเออใช้เป็นงานความแม่นยำทักษะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลายคนไม่มีเกียร์ดีผมโคตรเข้าใจเลยผมเข้าใจทุกคนนะ คือผมอยากให้เออ แบบใช้เกียร์ฟรีช่องกลางผมแนะนำเป็นโล่หรือว่า เออเป็นอะไรก็ได้นะ แต่ผมแนะนำช่องกลางให้เป็นรองเท้ารถแร่จะดีที่สุด ไหนๆก็โล่โล่ใส่ยังไงก็ตายอยู่ดี ใส่รองเท้าไปเลยดีกว่าให้มันลดแร่ไปเลยนะ จะได้เล่นง่ายๆหน่อย